สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมอดอเล่าเรื่องผีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสยองขวัญที่จะทำให้ทุกคนได้สะเทือนใจกันแน่นอน เป็นเรื่องเล่าของคุณนิตที่โทรมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เธอพบเจอกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ที่เอาแต่ทำไสยศาสตร์ทำของใส่ทำการผูกดวงคนอื่น จนในที่สุดกรรมก็ย้อนมาหาตัวเธอเอง และส่งผลให้ครอบครัวของคุณนิตต้องประสบกับเหตุการณ์หลอนที่คิดไม่ถึง ก่อนที่เราจะเริ่มฟังเรื่องเล่าของคุณนิต เรามาทำความรู้จักกับเธอกันก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณนิต
สวัสดีค่ะพี่มอดอ กลัวกลัวตื่นเต้นเลยค่ะที่ได้มาเล่าเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของหนู และมันน่ากลัวจริงๆค่ะ
อ๋อได้เลยครับ แล้วก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องเล่า ขอให้คุณนิตบอกเล็กน้อยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนูค่ะ ตอนนั้นหนูเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ ย้ายไปอยู่กับสามีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม เป็นหมู่บ้านเก่าๆที่มีบ้านเรือนเป็นแบบไทยๆดั้งเดิม มีคนอาศัยอยู่ไม่หนาแน่นมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่แล้วค่ะ
อ๋อได้เลยครับ แล้วเรื่องราวนี้มันเริ่มต้นขึ้นยังไงครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นหนูกับสามีเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านใหม่ได้ประมาณสองเดือนค่ะ บ้านของเราเป็นบ้านไม้สองชั้น มีหน้าต่างใหญ่หันไปทางบ้านข้างๆ ซึ่งก็คือบ้านของป้าสมจิตค่ะ ป้าคนนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าๆ เป็นหญิงม่ายอยู่บ้านคนเดียว ลูกๆไปทำงานต่างจังหวัดหมด ตอนแรกป้าก็ดูเป็นคนปกติดียิ้มแย้มแจ่มใส มักจะมาทักทายหนูกับสามีบ่อยๆ เอาผลไม้มาแจกบ้าง ขนมที่ทำเองมาฝากบ้าง หนูก็คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักดีนะคะ
อืม ฟังดูดีนะครับ แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนครับทำให้รู้สึกว่าป้าคนนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากที่อยู่มาได้ประมาณสามเดือน หนูเริ่มสังเกตว่าป้าสมจิตชอบถามเรื่องส่วนตัวของหนูกับสามีมากขึ้น ถามว่าเกิดวันไหน เกิดเดือนอะไร ถามเรื่องครอบครัว ถามเรื่องงาน ถามเรื่องรายได้ ถามจนหนูรู้สึกรำคาญเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น หนูเริ่มเจอของแปลกๆหน้าบ้าน เช่น ใบโพเผาแล้วถูกวางเรียงเป็นแถว เมล็ดข้าวโพดถูกโรยอยู่หน้าประตู ดินสีแดง ถูกวาดเป็นวงกลมๆข้างบ้าน ตอนแรกหนูก็คิดว่าอาจจะเป็นแมวหรือเด็กๆเล่นแกล้ง
โอ้โห นี่ฟังแล้วน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับ
มีค่ะ หลังจากนั้นมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ หนูเริ่มสังเกตเห็นว่าป้าสมจิตชอบมีแขกมาหาบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน เขาจะมาขับรถเล็กๆปากหน้าบ้านป้า แล้วก็จะเห็นแสงไฟส้มๆติดค้างอยู่ในบ้านยาวนานแม้แต่ดึกมาก สิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกแปลกมากที่สุดคือกลิ่นค่ะ ทุกครั้งที่มีคนมาหาป้า จะมีกลิ่นแปลกๆลอยมา เป็นกลิ่นเหม็นหืนๆคล้ายกับกลิ่นเนื้อเน่า ผสมกับกลิ่นยาจีนแล้วก็กลิ่นธูปแรงมากค่ะ แค่เปิดหน้าต่างก็ได้กลิ่นเต็มเปี่ยม
โห กลิ่นแบบนี้ผมคิดว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วคุณนิดกับสามีปรึกษากันไหมครับ หรือไปสอบถามใครบ้าง
ใช่ค่ะ หนูกับสามีปรึกษากันค่ะ แล้วเราก็ไปสอบถามลุงประจวบซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอีกคนที่อยู่มาในหมู่บ้านนี้นานแล้ว ลุงประจวบเขาเล่าให้ฟังว่าป้าสมจิตเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นไสยศาสตร์มานานแล้ว ตั้งแต่สามีป้าเสียชีวิตไป ลุงบอกว่าป้าทำเสน่ห์ทำของใส่คนทำการผูกดวงคน บางคนก็มาขอให้ป้าทำเพื่อให้ได้รัก บางคนมาขอให้ทำของใส่คนที่เกลียด บางทีก็มีคนมาขอให้ทำเพื่อให้ได้เงินได้ทองได้เงินได้ตำแหน่งการงาน ป้าก็รับทำให้ทุกอย่าง แล้วเก็บค่าบริการแพงด้วยค่ะ
อือหือ ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ นะครับ แล้วหลังจากที่รู้เรื่องนี้แล้วคุณนิดกับสามีทำยังไงต่อครับ
หลังจากรู้เรื่องนี้หนูกับสามีก็เลยระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะ เราหลีกเลี่ยงการคุยกับป้าให้น้อยที่สุด พอป้ามาหาเราก็แค่ทักทายสั้นๆ แล้วก็รีบเข้าบ้านไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องอะไรกับป้าเลย แต่เหมือนป้าจะไม่ชอบพฤติกรรมของเราค่ะ เพราะหนูเริ่มสังเกตว่าป้าจ้องมองบ้านเรามากขึ้น โดยเฉพาะตอนหนูกับสามีออกจากบ้านหรือกลับบ้าน ป้าจะยืนมองจากหน้าต่างบ้านเธอแล้วสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยค่ะ
อ๋อ เริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วสินะครับ แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับ
มีค่ะ แล้วมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นมากเลยค่ะ ประมาณเดือนที่ หก ที่เราย้ายมาอยู่ หนูเริ่มเจอของแปลกๆเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่หน้าบ้านแล้วค่ะ แต่อยู่ในบริเวณบ้านของเราด้วยค่ะ วันหนึ่งหนูออกมาตากผ้าข้างบ้าน แล้วก็เจอโครงกระดูกไก่ถูกวางเรียงรายใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน เรียงเป็นวงกลม ตรงกลางมีใบไม้เผาไหม้แล้วก็ข้าวสารโปรยอยู่ หนูตกใจมากเลยค่ะ รีบไปเรียกสามีมาดู
โอ้ นี่มันเข้าในพื้นที่บ้านแล้วนะครับ แน่นอนว่าต้องตกใจแน่ๆ แล้วคุณนิดกับสามีทำยังไงต่อครับ
สามีก็ตกใจเหมือนกันค่ะ เขากวาดโครงกระดูกทั้งหมดทิ้งไปแล้วเราก็ตัดสินใจว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับป้าเลย แล้วก็ไม่ไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหาใหญ่โต แต่เหตุการณ์มันไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ หนูเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันว่ามีหญิงแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน แล้วยืนจ้องมองหนูตอนที่หนูนอนหลับ หญิงคนนั้นใส่เสื้อคลุมสีดำ หน้าตาคล้ายป้าสมจิตมากเลยค่ะ การฝันร้ายนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์ หนูเริ่มนอนไม่หลับ เครียด แล้วก็เริ่มป่วยอีกด้วยค่ะ
นี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์นี้เริ่มจะอันตรายแล้ว แล้วคุณนิดมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หนูกลัวมากเลยค่ะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะป้าจริง ๆ หรือเปล่า จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ทำให้หนูแน่ใจเกิดขึ้น วันหนึ่งหนูกลับจากทำงานค่ำๆประมาณสองทุ่มกว่า พอเดินเข้าซอยมาถึงใกล้บ้าน หนูก็เห็นแสงไฟสีอมส้มอ่อนๆส่องออกมาจากบ้านป้าสมจิต แล้วก็ได้ยินเสียงใครต่อใครพูดคุยกันอยู่ข้างใน หนูอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันเลยแอบเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วแอบฟังจากรั้วบ้าน ตอนนั้นหนูได้ยินเสียงป้าสมจิตพูดชัดเจนเลยค่ะ ป้าพูดว่า สาววัยรุ่นคนนั้นกับผัวหนุ่มทำให้ข้าหุ่นใจมาก ไม่ให้เกียรติข้าเลี่ยงข้าข้าจะให้มันรู้ไป แล้วก็มีเสียงคนอื่นตอบว่า แล้วจะทำยังไงดีครับป้า ป้าสมจิตตอบว่า เอาผมของมัน เอาของใช้ส่วนตัวของมันมาให้ข้า ข้าจะทำให้มันเครียด ให้มันนอนไม่หลับ ให้มันทะเลาะกับผัว ให้มันป่วยไข้ อยากจะให้มันย้ายออกไปจากที่นี่ หนูฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เพราะรู้แล้วว่าป้าพูดถึงหนูกับสามี
โอ้โห นี่มันร้ายแรงแล้วนะครับ ได้ยินคำพูดแบบนี้แล้ว คุณนิดรู้สึกยังไงครับ และทำอะไรต่อ
หนูตกใจแล้วกลัวมากค่ะ รีบวิ่งกลับบ้านไปเล่าให้สามีฟัง ตอนแรกสามีก็ไม่เชื่อ บอกว่าอาจจะฟังผิด แต่พอหนูเล่าให้ฟังรายละเอียดแล้วเขาก็เริ่มเชื่อ คืนนั้นเองเราก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นค่ะ ตอนที่หนูกับสามีกำลังจะเข้านอน ก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างดังๆเป็นจังหวะ ต๊อก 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 สามครั้ง แล้วหยุด แล้วก็ต๊อก ต๊อก ต๊อก อีกสามครั้ง สามีลุกไปดูที่หน้าต่างแต่ไม่เห็นใครเลยค่ะ ข้างนอกมืดสนิท แต่เสียงเคาะยังดังอยู่เรื่อยๆ จนประมาณตีสองถึงหยุด หลังจากนั้นหนูกับสามีก็เริ่มมีปัญหากันค่ะ เราเริ่มทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย หงุดหงิดใจกันง่าย แล้วหนูก็เริ่มป่วยบ่อยขึ้น ปวดหัวมีไข้ บางวันก็อ่อนเพลียจนลุกจากเตียงไม่ได้เลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันร้ายแรงมาแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นคุณนิดกับสามีทำอะไรต่อครับ มีไปปรึกษาใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูกับสามีปรึกษากันแล้วตัดสินใจไปหาหมอผีหรือคนที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์มาช่วยค่ะ เราไปหาอาจารย์วิชาที่จังหวัดข้างๆ ซึ่งมีคนแนะนำมาว่าเก่งมาก พอไปถึงอาจารย์ดูแล้วบอกทันทีเลยว่า เรามีคนทำของใส่ ทำการผูกดวง แล้วอาจารย์บอกอีกว่าคนที่ทำเป็นผู้หญิงแก่ๆ อยู่ใกล้ๆบ้านเรา ชอบใส่เสื้อสีเขียวเข้มมีผมสีดำปนขาว พอหนูฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เพราะรู้ทันทีว่าอาจารย์พูดถึงป้าสมจิต เพราะป้าใส่เสื้อสีเขียวเข้มบ่อยมาก แล้วผมก็สีดำปนขาวจริงๆค่ะ
โอ้โห แม่นมากเลยครับ แล้วอาจารย์บอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หรือมีวิธีแก้ไขบ้าง
อาจารย์บอกว่าการทำของใส่ของป้าแรงมากค่ะ แล้วมีเจตนาร้ายแรง อาจารย์เห็นว่าป้าใช้ของส่วนตัวของหนูไปทำด้วย อาจารย์ถามว่าเสื้อผ้าของหนูหายไปไหม หรือมีใครมาขอของใช้ส่วนตัวไปไหม
หนูนึกขึ้นได้แล้วค่ะ ว่าประมาณสองสัปดาห์ก่อน ตอนที่หนูตากผ้าข้างบ้าน ลมแรงมาก ผ้าอันหนึ่งปลิวไปข้างบ้านป้า พอหนูไปขอคืน ป้าบอกว่าเก็บไว้ในบ้านแล้ว จะเอามาคืนอีกสักพัก แต่ป้าไม่เอามาคืนเลยค่ะ หนูลืมไปเพราะเป็นเสื้อเก่าๆ อาจารย์บอกว่านั่นแหละค่ะ ป้าเอาเสื้อนั้นไปทำ แล้วอาจารย์ช่วยแก้ไขให้โดยการทำการปลดเปลื้อง สิ่งที่ป้าทำใส่ออกไป แล้วใส่ของป้องกันให้หนูกับสามีด้วยค่ะ
ดีแล้วครับที่ได้ความช่วยเหลือ แล้วหลังจากที่อาจารย์ช่วยแก้ไขแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ช่วงแรกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ หนูนอนหลับได้ไม่ฝันร้ายแล้ว หนูกับสามีก็ไม่ทะเลาะกันแล้ว อาการป่วยก็ดีขึ้น หนูเลยคิดว่าเรื่องมันจบแล้ว แต่แล้วประมาณหนึ่งเดือนต่อมา เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มขึ้นมาอีกค่ะ แต่คราวนี้รุนแรงกว่าเดิมเยอะ วันหนึ่งตอนหนูกลับจากทำงาน พอเดินเข้าบ้าน หนูก็รู้สึกว่าบ้านเราถูกคนเข้ามาเพราะของบางอย่างไม่อยู่ที่เดิม แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆ คล้ายกับกลิ่นที่ลอยมาจากบ้านป้าเวลามีคนไปหา หนูเช็คดูรอบบ้าน ก็พบว่ามีโครงกระดูกไก่ถูกซ่อนไว้ใต้เตียงนอน ข้างตู้เสื้อผ้า แล้วก็ข้างเตาไฟในครัว รวมทั้งหมด ห้า จุด แต่ละจุดมีใบไม้แล้วข้าวสารโปรยอยู่รอบๆด้วยค่ะ
โอ้โห นี่มันเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยครับ น่ากลัวมากแล้วนะครับ แล้วประตูบ้านล็อกไว้หรือเปล่า
ล็อกไว้ค่ะ แต่อาจจะมีกุญแจสำรองหรือป้าอาจจะมีวิธีการอื่น หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือมีคนเข้ามาในบ้านเรา วันนั้นเองที่หนูเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกที่สุดค่ะ หลังจากที่หนูเก็บโครงกระดูกทั้งหมดทิ้งไปแล้ว ตอนประมาณตีสองคืนนั้น หนูตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามีใครมองอยู่ พอลืมตา หนูก็เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างเตียง เงาสีดำเข้มๆ รูปร่างผู้หญิง หนูนิ่งไปเลยค่ะ กลัวมากจนขยับไม่ได้ แล้วเงานั้นก็เดินช้าๆ ออกไปที่หน้าต่างแล้วหายไป หนูปลุกสามีเรียบๆแล้วเล่าให้ฟัง สามีลุกไปดูรอบบ้าน แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ ประตูหน้าต่างก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมค่ะ
นี่น่ากลัวมากแล้วครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นคุณนิดกับสามีทำอะไรต่อครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นเราไปหาอาจารย์อีกครั้งค่ะ อาจารย์บอกว่าป้าสมจิตทำการโจมตีรุนแรงขึ้น เพราะโกรธที่การทำของใส่ครั้งแรกถูกแก้ไข อาจารย์บอกว่าครั้งเนี้ย ป้าใช้วิชาอาคมที่อันตรายมาก ส่งวิญญาณมาหา อาจารย์ช่วยทำพิธีแก้ไขใหม่ แล้วใส่ของป้องกันที่แรงกว่าเดิมให้ พร้อมกับแนะนำว่าให้หาทางย้ายออกจากที่นั่นเถอะ เพราะป้าจะไม่หยุดแน่นอน แต่ตอนนั้นเราย้ายไม่ได้อะค่ะ เพราะเพิ่งซื้อบ้าน ผูกสินเชื่อยาวๆ แล้วก็หางานใหม่ยาก ก็เลยต้องอยู่ต่อไป
อ่า เข้าใจครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะย้ายได้ทันที แล้วหลังจากอาจารย์ช่วยแก้ไขครั้งที่สองเป็นอย่างไรบ้างครับ
ช่วงแรกก็ดีขึ้นอีกค่ะ แต่ครั้งนี้ดีอยู่ได้แค่สองสัปดาห์เท่านั้น หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่ากลัวกว่าเดิมเยอะค่ะ เริ่มจากการที่ของใช้ในบ้านเคลื่อนที่เอง เช่น ถ้วยชามที่วางไว้บนโต๊ะ พอเช้ามาดูก็ไปอยู่ที่พื้น เสื้อผ้าที่แขวนไว้ในตู้ พอกลับมาก็ไปนอนอยู่บนเตียง ของเล็กๆ น้อยๆ หายไป แล้วไปปรากฏที่แปลกๆ เช่นในตู้เย็นในรองเท้า แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกคืนจะมีเสียงฝีเท้าเดินไปมาบนหลังคา เสียงลากอะไรบางอย่างไปมา เสียงเคาะหน้าต่าง เสียงคนพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร หนูกับสามีแทบจะนอนไม่หลับเลยค่ะ นอนกอดกันตัวสั่นรอให้รุ่งสาง
อืม ครับ
มีค่ะ ป้าเริ่มแปลกมากขึ้นค่ะ กลางวันป้าจะดูซูบซีดหน้าตาไม่ค่อยดี แต่กลางคืนป้าจะดูมีชีวิตชีวามาก เดินไปมาในบ้านเปิดไฟทุกห้อง บางคืนจะเห็นป้ายืนที่หน้าต่างจ้องมองบ้านเราเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย แล้วแขกที่มาหาป้าก็เพิ่มขึ้นเป็นทุกคืน มีทั้งผู้ชายผู้หญิง บางคนขับรถหรู บางคนเดินเท้ามา ทุกคนดูหน้าตาไม่ค่อยดี หน้าซุบซีดตาลึกเหมือนคนป่วยหนักๆ และอีกอย่างที่น่าแปลกคือ หลังจากที่มีคนไปหาป้าแล้ว พวกเขาจะออกมาดูดีขึ้น หน้าตาสดใส แต่ป้าจะดูแย่ลงเรื่อยๆค่ะ
อืม ฟังแล้วน่าขนลุกนะครับ เหมือนป้าเอาอะไรบางอย่างจากแขกพวกนั้น แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกครับ
จุดเปลี่ยนใหญ่เกิดขึ้นคืนหนึ่งค่ะ ประมาณตีสามดึก หนูตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงกรีดร้องจากบ้านป้า เสียงแหลมสูงทั้งเจ็บปวดทั้งโกรธ ร้องยาวนานมากค่ะ หลังจากนั้นไม่นานก็เห็นรถพยาบาลวิ่งเข้ามาในซอย หนูกับสามีแอบออกไปดู ก็เห็นเจ้าหน้าที่ยกคนออกมาจากบ้านป้า คนที่ยกออกมาดูไม่รู้สึกตัว ซุบซีดมาก ผอมมาก เหมือนแกรกเฉาตาย วันรุ่งขึ้นหนูไปถามลุงประจวบ ลุงบอกว่าป้าสมจิตเป็นอะไรไม่รู้ ตกใจมาก พูดพล่าม บอกว่ามีผีมาหา มีอะไรบางอย่างตามมาเก็บหนี้อาการหนักมากต้องส่งโรงพยาบาลด่วน
โอ้โห นี่เหมือนกรรมเริ่มตามทันแล้วสินะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อครับ บ้านเรามีเหตุการณ์แปลกๆอีกไหม
หลังจากที่ป้าไปโรงพยาบาล บ้านเราก็เงียบลงทันทีเลยค่ะ ไม่มีเสียงแปลกๆ ไม่มีของเคลื่อนที่ หนูกับสามีนอนหลับได้สบายเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่ความสงบนั้นอยู่ได้แค่สามวันค่ะ ป้าถูกส่งกลับบ้านจากโรงพยาบาล แต่ดูไม่เหมือนเดิมเลย ผอมลงมาก ผิวซีดเหลือง ผมหงอกเร็วมาก เดินเซไปเซมา หลังจากป้ากลับมา เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มขึ้นใหม่ แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีเราอีกแล้ว เป็นการขอร้องค่ะ หนูเริ่มฝันเห็นป้าเดินมาหาในความฝัน หน้าตาโทรม ร้องไห้ ขอให้หนูช่วย บอกว่ามีอะไรบางอย่างมาตามเก็บหนี้ ขอให้หนูไปหาหมอผี หรือไปทำบุญให้ป้า ตอนแรกหนูนี่อยากช่วยเลยค่ะ เพราะป้าทำร้ายเราก่อน แต่พอเห็นสภาพป้าแล้ว หนูก็เกิดความสงสาร
อ่า เข้าใจครับ แม้จะถูกทำร้าย แต่เมื่อเห็นคนอื่นทุกข์ทรมาน ก็รู้สึกสงสารได้ แล้วคุณนิดช่วยป้าไหมครับ
หนูลังเลมากค่ะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจช่วย โดยไปปรึกษาอาจารย์ที่เราเคยไปหาก่อน อาจารย์ฟังแล้วก็บอกว่า นี่คือกรรมที่ป้าทำ ป้าทำไสยศาสตร์ ทำของใส่คนมาเป็นสิบกว่าปี ทำคนอื่นทุกข์มากมาย ทำลายครอบครัวคนอื่น ทำให้คนอื่นป่วยตาย ทำให้คนอื่นเครียดจนบ้า อาจารย์บอกว่าวิญญาณของคนที่ตายเพราะการกระทำของป้า มาเรียกร้องความยุติธรรมแล้ว พวกเขาจะมาเก็บหนี้จากป้าจนกว่าป้าจะชดใช้ครบ แต่อาจารย์ก็ช่วยได้บ้าง โดยการทำพิธีลดกรรม แต่ป้าต้องหยุดทำไสยศาสตร์ตลอดไป แล้วต้องไปทำบุญใส่บาตรทำความดีเป็นประจำเพื่อชดใช้กรรม
แล้วป้าทำตามที่อาจารย์แนะนำไหมครับ
ตอนแรกป้าไม่ยอมค่ะ ป้าบอกว่าทำอาชีพนี้มานาน มีรายได้ดี ลูกค้าเยอะ จะเลิกไม่ได้ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เหตุการณ์น่ากลัวก็เกิดขึ้นที่บ้านป้าค่ะ ทุกคืนจะมีเสียงกรีดร้อง เสียงร้องไร้ เสียงเตะประตูเคาะหน้าต่างจากข้างใน บางคืนจะเห็นเงาดำๆเดินไปมารอบบ้านป้า แสงไฟในบ้านก็จะกระพริบกระพริบเป็นประกาย บางทีก็ดับหมด แล้วป้าก็จะออกมาร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ลุงประจวบบอกว่าป้าเริ่มมีอาการประสาท พูดคนเดียว หัวเราะคนเดียว บางวันไม่อาบน้ำ ไม่แปรงฟัน ไม่ยอมออกจากบ้าน
น่าสยองเลยครับ แล้วท้ายที่สุดป้าเป็นอย่างไรต่อครับ
ท้ายที่สุดป้าก็ยอมทำตามที่อาจารย์บอกค่ะ ป้าไปขอขมากับอาจารย์ ขอให้ช่วยทำพิธีลดกรรม แล้วสาบานว่าจะเลิกทำไสยศาสตร์ตลอดไป อาจารย์ช่วยทำพิธี พร้อมกับสั่งให้ป้าไปวัดทุกวัน ใส่บาตรทุกวัน แล้วไปทำงานจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่น ต้องทำต่อเนื่องอย่างน้อยสามปี
หลังจากทำพิธีแล้ว เสียงแปลกๆที่บ้านป้าก็หยุดลง แต่ป้าก็ดูแก่แล้วอ่อนแรงลงเยอะ หลังจากนั้นประมาณสองเดือน ป้าก็ตัดสินใจขายบ้าน แล้วย้ายไปอยู่กับลูกต่างจังหวัด ป้าบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่ามีแต่ความทรงจำร้ายๆ
แล้วหลังจากที่ป้าย้ายไปแล้ว คุณนิดกับสามีเป็นอย่างไรบ้างครับ ชีวิตกลับมาปกติไหมครับ
หลังจากป้าย้ายไป ชีวิตของเราก็กลับมาปกติมากค่ะ ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย นอนหลับสบาย ไม่ทะเลาะกัน สุขภาพก็ดีขึ้น แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากค่ะ เรารู้แล้วว่าไสยศาสตร์มีจริง การทำของใส่มีจริง และกรรมมีจริงด้วย หลังจากนั้นเราไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อีกเลย แล้วก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น ไม่ให้ของส่วนตัวหายหรือถูกคนอื่นเอาไปง่ายๆ แล้วเราก็ไปทำบุญเป็นประจำ เพื่อป้องกันตัวเอง แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆมาให้เราค่ะ
แล้วมีข่าวคราวอะไรของป้าสมจิตอีกไหมครับ หลังจากที่ย้ายไปแล้ว
มีค่ะ ประมาณหนึ่งปีหลังจากที่ป้าย้ายไป หนูได้ข่าวจากลุงประจวบว่าป้าเสียชีวิตแล้วค่ะ เสียด้วยโรคหัวใจ ลุงบอกว่าลูกป้าโทรมาบอกว่าช่วงสุดท้ายป้าทำตัวดีมาก ไปวัดทุกวัน ทำจิตอาสา ช่วยเหลือคนอื่น ไม่เล่นไสยศาสตร์อีกเลย แต่ป้าก็ดูเหมือนจะยังมีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำมา บางครั้งจะร้องไห้คนเดียวบอกว่าเสียใจที่ทำร้ายคนอื่น อยากขอโทษแต่ไม่รู้จะไปหาใครยังไง ตอนป้าป่วยหนัก ป้าฝากลูกไปบอกคนในหมู่บ้านที่ป้าเคยทำร้าย ขอให้ช่วยอภัยให้ด้วยค่ะ
เศร้าใจนะครับ แต่ฟังแล้วป้าก็ได้สำนึกผิดในท้ายที่สุด แล้วคุณนิดรู้สึกยังไงบ้างครับ กับการเสียชีวิตของป้า
หนูรู้สึกเศร้าใจค่ะ แม้ว่าป้าจะเคยทำร้ายเรา แต่พอป้าตายแล้วหนูก็รู้สึกสงสาร เพราะป้าต้องถูกทรมานมากก่อนตาย หนูกับสามีไปงานศพป้าด้วยค่ะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ป้า หวังว่าป้าจะได้ไปสุคติ แล้วจากเหตุการณ์นี้หนูก็ได้เรียนรู้ว่าการทำดีทำชั่วมันมีผลจริงๆค่ะ คนที่ทำร้ายคนอื่น สุดท้ายก็จะได้รับผลร้ายกลับมา แต่ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นทำดีใส่กัน สุดท้ายเราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมา
นี่เป็นบทเรียนที่ดีมากเลยครับ แล้วตอนนี้คุณนิดกับสามีเป็นอย่างไรบ้างครับ ยังอยู่บ้านหลังเดิมไหมครับ
ตอนนี้เรายังอยู่บ้านหลังเดิมค่ะ หลังจากป้าไม่อยู่แล้วบ้านข้างๆก็มีคนมาซื้อใหม่ เป็นครอบครัวหนุ่มสาวดี เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากค่ะ ชีวิตของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้เรามีลูกแล้วด้วย เป็นเด็กผู้ชายน้อย คนน่ารัก สุขภาพแข็งแรงดี แล้วเราก็ยังไปทำบุญเป็นประจำเพื่อสั่งสมบุญกุศลไว้ให้ลูก และเพื่อป้องกันตัวเราเองจากสิ่งไม่ดีต่างๆด้วย
ดีมากเลยครับที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แล้วคุณนิดมีอะไรอยากจะฝากผู้ฟังบ้างไหมครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
อยากฝากผู้ฟังทุกท่านค่ะว่า เรื่องไสยศาสตร์ การทำของใส่มันมีจริงค่ะ แล้วมันอันตรายมาก ไม่ว่าจะเป็นคนทำหรือคนถูกทำ ถ้าใครมีปัญหากับใคร อยากให้แก้ไขด้วยการคุยกัน ด้วยการให้อภัยกัน อย่าไปใช้วิธีการที่ผิดๆ เช่นการทำของใส่ เพราะกรรมมันจะย้อนกลับมาหาเราแน่นอน แล้วก็อยากให้ทำดีด้วยกันค่ะ ช่วยเหลือกันเมตตากัน เพราะสิ่งดีๆที่เราทำสุดท้ายจะกลับมาหาเราเองค่ะ อีกอย่างถ้าใครเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบที่หนูเจอ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ไปหาคนที่มีความรู้มาช่วย เช่นหมอผี อาจารย์ที่เชื่อถือได้ อย่าปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะรุนแรงเหมือนหนูนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณนิด สำหรับเรื่องเล่าที่น่าขนลุกและให้แง่คิดดีๆ มากมาย เรื่องราวของคุณนิดทำให้เราได้เห็นถึงอำนาจของกรรม และความสำคัญของการทำดีใส่กันครับ สำหรับผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าวันนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ที่เตือนใจเราให้ระมัดระวังในการกระทำเพราะทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สิ่งที่เราทำใส่คนอื่น สุดท้ายจะกลับมาหาตัวเราเองครับ อย่าลืมนะครับว่า การใช้ไสยศาสตร์เพื่อทำร้ายคนอื่น ไม่เพียงแต่เป็นบาป แต่ยังเป็นอันตรายต่อตัวเราเองด้วย เพราะกรรมที่เราสร้างจะตามมาเก็บหนี้ในที่สุด แทนที่จะใช้วิธีการที่ผิด เราควรแก้ไขปัญหาด้วยการสื่อสาร การให้อภัย และการทำความดี เพราะความดีจะนำมาซึ่งความสุขและความสงบสุขแท้จริง วันนี้ขอจบรายการมอดอนเล่าเรื่องผีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และอย่าลืมทำบุญทำความดีกันนะครับ สวัสดีครับ